สวัสดีค่ะทุกคนที่กำลังดูช่องของแม่เล็กนะคะ ดูดูค่ะบรรยากาศข้างนอก ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ตอนนี้นะคะที่เวียดนามฝนตกเกือบทุกวันเลย โดยเฉพาะช่วงเวลาประมาณบ่ายสาม ฝนก็จะตั้งเค้ามาเมฆนี่ดำทะมึนมาเลย แล้วก็มันก็จะตก รินมาเรื่อยๆ จนประมาณห้าโมงเย็น ห้าโมงเย็นก็คือเป็นเวลาที่เขากำลังเลิกงานกันนะคะ โชคดีที่แม่เล็กทำงานใกล้ๆนะ ก็เลยพอเลิกงานปุ๊บก็อ่ะก็พาฝ่าฝนมาได้ แต่สำหรับคนที่ทำงานที่อยู่ไกลบ้านนะ ที่เขาต้องนั่งรถมอเตอร์ไซค์ กลับมาบ้านใช้ระยะเวลาประมาณ สามสิบ ถึง หนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง อันนี้ต้องสงสารเขานะคะ เพราะว่าฝนมันจะเริ่มตกแรงๆก็ช่วงประมาณสักเกือบห้าโมง ซึ่งเป็นเวลาที่ คือทุกคนก็ต้องเตรียมตัวที่จะกลับบ้านกันแล้ว แต่ว่าพอฝนตก ส่วนใหญ่ก็อ่ะไม่สามารถที่จะออกมาได้ หรือบางคนก็ เลือกที่จะ ฝ่าฝนไปกลับบ้าน ฉะนั้นเวลาช่วงประมาณสัก อ่า หกโมงทุ่มหนึ่งอย่างเงี้ย ฝนก็จะเริ่มหยุดละ แล้วเราก็จะเห็นแบบโอ้โห รถติดมหันต์เลยคราวนี้
ใครเนี่ยสวยจัง
อันนี้มันเป็น เป็นอะไรที่แบบ
หายหายหายจากเฟซ
เห็นจนเคยชินแล้ว เราสองคนแม่ลูกพอกินข้าวเย็นเสร็จนะคะ ก็นั่งเม้ามอยกันตามปกติ วันนี้ เราสองคนก็เลยชวนกันออกไปหา ดื่มชา เย็นๆแก้ร้อนกัน อยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่ใกล้ๆบ้านนี้นะคะ เขาก็จะมี ร้านขายชา ราคาถูกนะคะ ราคาไม่แพง แก้วหนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบบาท ประมาณนั้นนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทย แล้วลูกสาวก็ชอบมากว่าดื่มได้ทุกวัน ซูเปอร์มาร์เก็ตก็อยู่ใกล้ๆบ้านของเรานะคะ เดินไปแค่ประมาณ ไม่ถึงห้านาทีนะ เนี่ยค่ะอยู่ ด้านหน้าสีแดงมีไฟ สีแดงๆ แล้วตัดสินใจมาพักที่คอนโด ที่นี่ ด้วยเหตุผลว่า ใกล้โรงเรียนของลูกสาว เพราะว่าแต่ก่อนเราพักคอนโดที่ไกลออกจากนี้ไป แล้วเราก็ต้องไปจ่ายค่ารถรับส่ง ซึ่งคำนวณดูแล้วระหว่าง ค่าคอนโดที่เก่าที่ถูกกว่าบวกด้วย ค่า รับส่งนักเรียนไปกลับ กับ ค่าเช่าคอนโดที่เราอยู่ปัจจุบัน ราคาก็ พอๆกัน ฉะนั้น เราก็เลยตัดสินใจมาพักอยู่ที่คอนโด ตรงนี้ เพราะว่า หนึ่งคือเราดูแล้วคือมันค่อนข้างสะดวกในการที่ไปโรงเรียน คือบางทีเราสงสารลูกเนาะเวลาเห็นรถนั่งรถโรงเรียนไปกลับแล้วรถเขาก็จะต้องวนๆๆไปส่ง เด็กนักเรียนคนอื่นจนกว่าจะจะก็ก็ไม่ครบนะคะ เพราะว่า คอนโดเก่าก็อยู่ไม่ไกลนี้เท่าไหร่ แต่มันก็ยังใช้เวลาในการ รับส่งค่อนข้างนาน ฉะนั้น เราก็เลยตัดปัญหาว่า เอ๊ะ เรามาพักที่นี่ แต่เราก็ อยากจะฝึกให้ลูกเรา ได้เดินไปโรงเรียนเอง ซึ่ง อันนี้เป็นเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยหลังจากที่เราย้ายมาอยู่นี่ แล้ว แม่เล็กก็จะให้ลูกสาวเดินไปเรียนตอนเช้า ซึ่งจากโรงเรียน จากคอนโดมาที่โรงเรียนก็เดินประมาณห้านาที ก็คือเดินมาตรงนี้แหละค่ะ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนี้ แล้วโรงเรียนก็จะอยู่ข้างหลังเลย อยู่ติดข้างหลังเลย ซึ่งค่อนข้างจะใกล้มาก แล้วก็ตอนเย็นน้องเขาก็จะเดินกลับมา คือตั้งแต่เราย้ายมาอยู่ที่นี่ แล้วน้อง เขาเดิน ไปโรงเรียนแล้วก็เดินกลับเอง มันเราก็รู้สึกว่า ลูกของเราดู active ขึ้น คือ เราคงตัดความสะดวกสบายจุดนั้นไปแล้ว ให้เขาได้เดินไปเหมือนกับเขาได้ออกกำลังกาย เขาได้เห็นนู่นนี่ได้ดูนู่นดูนี่ อ่า แล้วเขาอยากจะไปไหนก็ได้ของเขา หมายถึงว่าเขาอยากจะแวะ อ่า กินกาแฟ อ่า คุยกับเพื่อน อะไรแบบนี้ก่อนที่จะกลับบ้าน คือเขาสามารถที่จะดูแลตัวเองได้โดยที่เราไม่ต้องกังวล อันนี้ แม่เล็กค่อนข้างจะแฮปปี้มาก และลูกสาวก็แฮปปี้เหมือนกัน และที่ชอบอีกอย่างก็คือบริเวณแถวนี้นะคะ มีครบแทบทุกอย่างเลย ซึ่งเราไม่ต้องแบบ เดินทางออกไป ไกล อย่าง แถวนี้ก็จะมีซุปเปอร์มาร์เก็ต มีมินิมาร์ท แล้วก็มีร้านอาหาร ร้านอาหารก็จะเป็นพวกร้านอาหารเกาหลีปิ้งย่างก็มี แล้วก็มีร้านอาหารไทย ร้านก๋วยเตี๋ยวไทยก็มีนะคะแถวนี้ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ ร้านขายยาก็มีซอกทุกมุม แล้วก็ร้านกาแฟ ร้านชานม ร้านเสริมสวย ร้านทำเล็บ ร้านตัดผม มีมีครบทุกอย่างเลยครับ ไม่ต้องออกไปไกลๆ ค่อนข้างจะสะดวกมากๆ ใครมาอยู่เวียดนามนะคะ ก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับของคนที่นี่เนาะ ก็เหมือนเห็นช้างขี้ก็ขี้ตามช้างเนาะ คือคนที่เนี่ย เวลาเขาเดินทางไปไหนมาไหนเขาจะชอบใช้มอเตอร์ไซค์ เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์สะดวกแล้วก็รวดเร็ว ประหยัดเงินด้วย ประหยัดค่าน้ำมัน ค่าแท็กซี่แล้วก็ค่าแกร็บที่นี่ ราคาก็ก็เป็นราคาทั่วๆไปนะ ไม่รู้ว่าแพงหรือไม่แพง แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะใช้รถมอเตอร์ไซค์กันนะ โดยเฉพาะต่างชาติที่มาอยู่ที่นี่นะคะ คือจากที่ตอนเวลาเราอยู่ที่เมืองไทย เราก็จะใช้รถยนต์เนาะ ส่วนใหญ่ มอเตอร์ไซค์ก็จะขับขี่ไปบริเวณใกล้ๆบริเวณบ้านเท่านั้น แต่ว่าพอมาอยู่เวียดนามปุ๊บ อาจจะต้องจับมอเตอร์ไซค์ละ จะต้องมีมอเตอร์ไซค์เป็นของตัวเอง เพราะว่ามันสะดวกจริงๆนะที่นี่รถเมล์รถตู้รถสาธารณะอะไรรถไฟฟ้าอะไรคือยังไม่ไม่สะดวกสบายรถไฟฟ้าก็ยังไม่มีกำลังก่อสร้างอยู่ แต่ถ้าจะไป Grab ก็ไปแพงหน่อย ถ้าเราอยากประหยัดเราก็ใช้มอเตอร์ไซค์มันสะดวกจริงๆ แล้วก็ที่สำคัญไปไหนมาไหนมันก็รวดเร็ว ไม่ต้องไป ไปรถติดอยู่บนถนน คนจนคนรวยที่นี่นะเขาก็ใช้มอเตอร์ไซค์เป็นเรื่องปกตินะคะ บางทีเราก็มองไม่ออกเนาะ ไม่ใช่ว่าคนมีเงินแล้วก็จะใช้แต่รถยนต์กัน ถ้าใครใช้รถยนต์นี่ต้องทำใจนะ เพราะว่าจอดรถที่นี่ หาที่จอดรถยากมาก จะไม่มีที่จอดรถแล้วก็ค่าจอดรถค่อนข้างที่จะแพง รถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ ถ้าเราไปจอดรถที่ไหนๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เราจะต้องเสียค่าจอดรถนะ แม่เล็กเคยขับรถยนต์ที่นี่นะคะ ครั้งหนึ่ง แต่ว่าขับไปไม่ถึง ยี่สิบ นาทีนะ แม่เล็กก็ต้องจอดรถ แล้วก็เปลี่ยนให้คนอื่นเข้ามาขับแทนนะ เพราะว่าขับไปไม่ไหวจริงๆนะ เพราะว่าขับไปแล้วต้องมานั่งกังวลว่าจะต้องมีรถแซงขึ้นซ้าย แซงขึ้นขวาตัดหน้า ซึ่งแบบ มันอะไรเราเราเกรงมาก เราเกรง เวลาเราถือพวงมาลัยอ่ะ เราจะเกรงตลอดเพราะกลัวว่าจะไปชนเขา มันต่างจากเวลาเราขับที่เมืองไทยเนาะ เราก็แค่ ขับตรงไปเหยียบ เหยียบคันเร่งไป คือไม่ต้องมานั่งกังวล แต่ว่าที่นี่ คือเกรงไปหมดอ่ะ คือมันไม่มีสมาธิ ตอนนี้เรากำลังนั่งอยู่ที่ข้างๆคอนโดด้านล่างนะคะ บริเวณส่วนนี้ก็เป็นบริเวณที่สำหรับเดินออกกำลังกายของคนที่อยู่ในคอนโดนี้ ปกติตอนช่วงเย็นๆแม่เล็กเวลากินข้าวเสร็จแม่เล็กก็จะออก จะลงมาเดิน ประมาณ สามสิบ นาทีแล้วก็ค่อยขึ้นไปที่คอนโด แต่ว่าลูกสาวก็จะลงมาบ้างเป็นบางเวลาเนาะ นางไม่ค่อยชอบเดินนะ แต่ว่านางชอบเต้น โดยเฉพาะเวลา เราแอบไปถ่ายวิดีโอหรือว่าเราอยากจะถ่ายวิดีโอเขานะ เขาไม่ค่อยชอบให้เราถ่ายหรอก ก็ธรรมดาเนาะ เด็กวัยรุ่น เขามีโลกส่วนตัวของเขานะ แต่ว่าลูกสาวนะนาง จะประมาณว่าถ้าถ่ายธรรมดาคือเขาจะไม่ค่อยชอบให้เราถ่าย แต่ถ้า เป็นถ่ายตอนที่เวลาเขาเต้น โอ้โห นี้นางชอบเลยนะ ชอบกล้อง ชอบตอนไหนก็ชอบตอนเวลาที่นางเต้นนั่นแหละ เต้นไปแล้วก็มองกล้องไป ครั้งดึงไปเดินแถว Walking Street เนาะ นางก็แบบ อยากจะเต้น ไม่รู้อยากเต้นโชว์หรือเปล่าไม่แน่ใจ นางก็เอา ไอ้ เปิดเพลง ใน iPad ของเขาอะ แล้วก็ยืนเต้นอยู่อย่างนั้นแหละ ไอ้เราก็นึกว่าเป็นคนที่ขี้อายนะ แต่เอาจริงๆ เวลาแบบอยากจะ show off ก็ ก็โชว์ได้นะ แต่ว่าก็เฉพาะเฉพาะเวลาเต้นนั่นแหละ เพราะว่านางชอบเต้นเนาะ ชอบเต้นเพลงประมาณว่าเพลงเกาหลีอะไรเงี้ย เด็กทั่วไปเด็กวัยรุ่นเขาก็จะชอบ โดยเฉพาะเด็กวัยรุ่นที่เวียดนามเนาะ เด็กที่ไทยเขาก็คงชอบเหมือนกัน เต้นไปก็เม้ามอยไป สอนภาษาไทยลูกด้วย ปกตินางเขาจะเรียนแค่ สองภาษา ภาษาเวียดนามกับภาษาอังกฤษ ซึ่งจะคล่อง แต่ภาษาไทยคือตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่เด็กๆ คือแม่เล็กจะเป็นคนที่ พูดภาษาไทยกับลูก คืออยากให้ลูกได้ภาษาไทย ก็ได้ทั้งภาษาพ่อภาษาแม่ แล้วก็ส่วนภาษาอังกฤษก็คือจะได้ที่โรงเรียน ซึ่งนางก็สนใจอยู่แล้ว นางก็จะชอบดู YouTube แล้วก็จะดูแต่ภาษาอังกฤษนะ อย่างโปรแกรมพวกหนังพวก movie อะไรอย่างเงี้ย คือที่เป็นภาษาไทยกับภาษาเวียดนามคือนางไม่ดูเลย ไม่ดูเลยจริงๆ ก็เลยไม่ค่อยชอบ เอ้ย ไม่ ไม่ ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเกี่ยวกับ อ่า เหตุบ้านการเมืองเท่าไหร่ ฉะนั้นแม่เล็กก็เลยพยายามพูดภาษาไทยกับลูก แต่ว่าลูกเขาจะตอบเป็นภาษาอังกฤษ เราสองคนแม่ลูกก็เลยคุยกันเป็นสองภาษาคือไทยกับภาษาอังกฤษ ซึ่งรู้เรื่องกันอยู่สองคน <laughs> คนอื่นอาจจะไม่รู้เรื่องด้วย แต่ว่าเวลาเราพูดไทยกับเขาอะนางจะรู้เรื่องอะค่ะ เพราะว่าเราก็สอนแล้วก็ซึมซับเข้ามาตั้งแต่เด็กๆเนาะ แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แล้วก็ตอนช่วงโควิดก็เป็นช่วงโอกาสที่ดีของของเราเนาะ เพราะว่าไม่ได้ออกไปข้างนอกอยู่แต่ในห้องกัน ก็เลยถือโอกาสนี้สอนลูกเขียนภาษาไทย เรียนภาษาไทยเพิ่มเติม ก็คือสอนเขียนสอนอ่าน นางก็เลยได้ภาษาไทยช่วงโควิดไม่กี่เดือน คือนางสามารถที่จะอ่านภาษาไทยได้ อ่านหนังสือไทยได้ แต่คำศัพท์แล้วก็ความหมายยัง ยังไม่ได้เยอะมาก แต่นางเขาจะฟังเข้าใจเราเฉพาะคำเบสิกที่เราพูดในแต่ละวัน หรือว่าบางทีเวลาเรากลับไปบ้านที่ขอนแก่น ไปคุยกับยาย ไปคุยกับญาติพี่น้อง เราก็สังเกตว่าเขาเข้าใจไหม เขาก็โอเคนะ เขาเข้าใจ แต่นางไม่พูดเฉยๆ นางไม่ค่อยชอบพูด ปกตินางก็ไม่พูดอยู่แล้ว เป็นคนที่ไม่พูดเงียบ ก่อนหน้านี้นะแม่เล็กค่อนข้างกังวลมากเลย ซึ่งลูกสาวเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจใครอ่ะ ก็คือเขาจะเป็นคนพูดน้อยเวลาไปโรงเรียนนะ คุณครูก็จะชมว่า อ๋อ เขา เขา nice นะ เขา เขาน่ารักนะ โอเค แต่ว่าเขาไม่พูดเลย <laughs> เขาไม่ค่อยพูดเลย เขาเป็นคนที่พูดน้อยมาก อะ ตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วก็อยู่ที่บ้านเหมือนกัน เขาก็ไม่ค่อยพูดเหมือนกัน อ่า ตอนแรกแม่เล็กก็กังวล แต่ว่าพอโตมาเขาก็เริ่มดีขึ้น แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่แม่เล็กเชื่อว่าทำให้เขา อ่า ปรับปรุงตัวเองขึ้นได้ ก็ตอนที่ แม่เล็กเห็นลูกสาวเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด ทำอะไรก็เชื่องช้า อย่างกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็ช้ามาก คุณครูก็บ่นตลอด แล้วก็อยู่ที่บ้านก็คือจะต้องบังคับเขาตลอดตั้งแต่เด็กๆ เราก็เลย คิดหาวิธีว่า เอ๊ะ จะทำยังไงที่จะช่วย ให้ลูกเรา กระตุ้นให้เขาเป็นคนที่แอคทีฟขึ้น แม่เล็กก็เลยส่ง เขาไปเรียน ก็คือให้เขาเรียนเต้นนี่แหละค่ะ เต้น เคป๊อป เนี่ย โดยพื้นฐานแล้วเขาชอบ เคป๊อป อยู่แล้ว เราก็เลยอ่าดึงเขาพาไปสมัครเรียนเต้น เคป๊อป ก็ได้ผลจริงๆนะคะ ตั้งแต่ที่เขาไปเรียนจากที่เป็นคนที่เชื่องช้า แล้วก็เป็นคนที่ไม่อยากทำอะไร เขาก็ มีความแอคทีฟขึ้น มีความกระตือรือร้นขึ้น แล้วก็มี เอ่อ กล้าแสดงออกขึ้น แล้วก็ตั้งแต่นั้นมา ตั้งแต่ที่เรียนมาเขาก็ชอบเต้นมาตลอด เราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเราได้กำไรละจากจุดนี้ ซึ่งเราก็ คิดว่าก็บอกลูกตลอดว่าเออไม่จำเป็นที่จะต้องไป เต้น แบบเป็นมืออาชีพหรืออะไร แต่ว่าวัตถุประสงค์ที่อย่างหนึ่งที่แม่อยาก ให้เรียน เพราะว่าก็อยากจะให้ลูก พัฒนาขึ้น เป็นคนที่แอคทีฟขึ้น เป็นคนที่กล้าแสดงออกขึ้น ตั้งแต่นั้นมาเขาก็ชอบเต้นตลอด แล้วก็ทุกวันนี้นะคะ เขายังเต้นเกือบทุกวัน แล้ว เราก็รู้สึกดีจุดนี้ว่าเออโอเคเขา เขาทำให้ ชีวิตเขา มีอะไรที่น่าสนใจขึ้น แล้วก็แอคทีฟขึ้น ไม่ไม่ใช่เป็นคนที่น่าเบื่อเหมือนครั้งแต่ก่อน โดยเฉพาะ เวลาให้เขาเต้นโชว์นะ เขาไม่อาย เขาก็จะชอบเต้น บางทีที่โรงเรียนเขามีงาน อ่ะ เขาก็จะไปจอยกับที่โรงเรียนเต้น บนเวทีอะไรแบบนี้ เราก็โอเค แฮปปี้กับเขา แล้วเขาก็มีความสุข อะไรที่ลูกมีความสุขเนาะ มนุษย์แม่อย่างเราก็ มีความสุขไปด้วย เราก็พยายามอยู่กับลูกแบบ เป็นเพื่อนกันนะ เหมือนแบบคือจะไม่พยายามแบบ บังคับหรือไปจี้หรือไปอะไรมาก เราก็พยายามพูดคุยพยายามทำตัวเนาะ เออ จะบอกว่าพยายามทำตัวเด็กก็ว่าได้นะ เพราะอะไร เพราะว่า เราก็มีเหตุผลเนาะ เพราะว่าบางที ลูกเวลาถ้าเราจะไปบังคับหรืออะไรเขามาก มันก็เหมือนกับว่าเราห่างเหินเข้าไป แต่ เวลาเราทำตัวแบบอ่าสนุกก็สนุกซีเรียสก็ซีเรียสอ่ะงานก็คืองาน เวลาสนุกแล้วก็พยายามสนุกกับเขา เขาก็จะสนุกกับเรา แล้วเวลาเขามีอะไรจะสังเกตนะคะ เวลาเขามีอะไรเขาจะมาคุยให้เราฟังตลอด แม้แต่เรื่องของเขาที่โรงเรียนกับ อ่าเรื่องเพื่อนสนิทของเขาเป็นอะไรใครยังไง สังเกตได้เขาจะมาคุยกับเราทั้งหมด เขาจะมาบอกเราอ่าอ่าคนนี้รักคนนี้คนนี้อ่า อ่าเลิกกับคนนี้อ่าเขาก็จะจะมา แบบมาคุยกับเราอ่ะบอกเรา เออมันก็มันก็โอเคเหมือนกัน มันก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าเราเองเราก็อยากรู้ความเคลื่อนไหวของลูกตลอด
ถือเสลียง
ชีวิตของเรา ในแต่ละวันสองคนก็ ก็จะง่ายๆแบบนี้นะคะ ไปทำงานเสร็จก็กลับมา ก็มานั่งเม้าท์มอยกันกินข้าว มี activity ด้วยกัน ออกไปหาอะไรกินข้างนอกบ้าง โอ้ยวันนี้แบบ โชคดีมากเลย เดินไป <laughs> เดินเล่น เดินเล่นเล่นไป ก็ได้กลิ่นทุเรียนแบบ กลิ่นฟุ้งเลยก็เลยแบบอ้าว มีแม่ค้ามาขายทุเรียนอยู่ บริเวณหน้าบ้าน แล้วแบบมีแต่ลูกสวยๆ เราก็เลยจัดไปมาหนึ่งลูก แต่ลูกสาวไม่กินนะ กินแต่แม่ก็เลยเลือกเอาลูกที่แบบพอดีพอประมาณหน่อย กินมากก็ไม่ได้นะคะอ้วน อ้วนเร็วนะ อายุเรามากขึ้น เวลากินอะไรเข้าไป มีความรู้สึกว่าเราอ้วนเร็ว แต่เวลาลดนี่ โอ้โห ใช้เวลา นานมากกว่าจะลดได้ แต่เวลากินแป๊บเดียวเพิ่มละ